ใครว่าการเคลือบสีรถยนต์เป็นเรื่องยากบอกเลยว่าไม่ค่ะ ผู้หญิงเอวบางร่างน้อยอย่างคะแนนนะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ คนเดียวก็เอาอยู่ค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ ใครๆก็หันมาดูแลรถยนต์ง่ายๆ ด้วยตัวของคุณเองแล้วนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความเงางามเปล่งประกายของรถยนต์คันโปรดของคุณ เวลาที่คุณเนี่ยขับรถออกไปตามท้องถนนนะคะ แล้วรู้สึกว่าอุ๊ยสีรถไม่เปล่งประกายเลยดูหม่นหมอง ก็จะมีความรู้สึกเขินๆอายๆรถคันข้างๆอยู่บ้างใช่ไหมคะ แต่วันนี้มีทางออกให้แล้วค่ะสำหรับคนรักรถที่มีเวลาจำกัด ต้องนี่เลยค่ะกับผลิตภัณฑ์ Naxpro Gloss and Shine Spray สเปรย์เคลือบเงาสีรถนะคะ ที่จะช่วยทำให้สีรถยนต์ของคุณดูเงางามเปล่งประกายอยู่เสมอ และที่สำคัญนะคะ นอกจากจะช่วยให้สีรถเนี่ยเงางามเปล่งประกายอยู่เสมอแล้วนะคะ ยังมีคุณสมบัติที่เลิศกว่านั้นค่ะ เพราะว่า Naxpro Gloss and Shine Spray ขวดนี้นะคะ ยังช่วยปกป้องสีรถยนต์ของคุณจากรังสี UV เข้ามาพร้อมกับนวัตกรรมที่เรียกว่า Polymer Sealant นั่นเองค่ะ ซึ่งจะทำให้สีรถยนต์ของคุณนะคะ ดูเงางาม ดูเปล่งประกาย มีความฉ่ำแล้วก็มีความมีมิติมากขึ้น ถ้าอยากรู้ว่ามีความเงาแล้วก็ฉ่ำมีมิติ มีความพิเศษขนาดไหน เดี๋ยวตามคะแนนไปดูกันดีกว่าค่ะ มาดูวิธีการใช้งานกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากได้รถคันใหม่ แต่คันเดิมเพิ่มเติมคือความเงาฟังไม่ผิดค่ะ เริ่มแรกนะคะ ล้างรถให้สะอาดก่อนค่ะ แล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ จากนั้นเขย่าขวดผลิตภัณฑ์ให้เข้ากัน แล้วก็ฉีดผลิตภัณฑ์ลงบนพื้นผิวสีรถให้ทั่วบริเวณที่อยากจะเคลือบนะคะ แต่ค่อยๆทีละส่วนนะ แล้วก็ใช้ผ้านุ่มๆเนี่ยเช็ดให้แห้งวนไปวนมาจนขึ้นเงาค่ะ พอจบครบทุกขั้นตอน จากนั้นก็ยืนตะลึงกับความเงาของรถไปเลยค่ะ ทะแนนเป็นไงบ้างคะคุณผู้ชม บอกแล้วใช่ไหมคะว่าเงาฉ่ำสมดั่งความตั้งใจ แหมเงาฉ่ำขนาดนี้นะคะ แน่นอนค่ะ ต้องนี่เลยกับ Naxpro Gloss and Shine Spray สเปรย์เคลือบเงาสีรถยนต์นะคะ นอกจากจะให้ความเงา ความฉ่ำของสีรถยนต์แล้ว ยังช่วยถนอมสีของรถยนต์ให้เสื่อมสภาพช้าด้วยนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ ตามร้านค้าชั้นนำที่ร่วมรายการ หรือสั่งซื้อง่ายๆค่ะ ผ่านทาง Facebook Naxpro ผลิตภัณฑ์ดูแลรถยนต์ครบวงจร หรือ Line แอดค่ะ @np_auto ค่ะ